เราเกิดมาทำไม บทที่สอง ชีวิตคือการศึกษา มนุษย์เราไม่ว่าจะเกิดมาเป็นใคร เป็นลูกของใครก็ตาม ต่างก็มีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชีวิตนี้คือทุกข์ หมายความว่า ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งที่ไม่รัก การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ความเศร้าโศก ร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ ก็เป็นทุกข์ ตามหลักพระพุทธศาสนา ชีวิตอันประเสริฐสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคือ ชีวิตที่เป็นไปเพื่อการศึกษา เพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งในอริยสัจสี่ หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการคือ หนึ่ง ทุกข์ สอง เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ สมุทัย สาม ความดับทุกข์ นิโรธ สี่ ทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ มรรค การศึกษาในพระพุทธศาสนามีเป้าหมายสำคัญเพื่อความดับแห่งทุกข์ โดยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด เหมือนสรุปย่อเป็นไตรสิกขา หมายถึงการศึกษาสามประการ ประกอบด้วย ศีล สมาธิ ปัญญา หนึ่ง ศีลเป็นข้อปฏิบัติเพื่อฝึกอบรมกาย วาจา ใจให้เรียบร้อย ให้มีความประพฤติดีงาม สอง สมาธิ คือข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรมใจเพื่อให้จิตใจสงบตั้งมั่น พร้อมแก่การพิจารณาคือการใช้ปัญญาอย่างลึกซึ้ง สาม ปัญญา คือข้อปฏิบัติสำหรับผู้อบรมปัญญาเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งเข้าใจสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ธรรมะแต่ละข้อในไตรสิกขานี้ต่างก็มีความหมายสัมพันธ์กัน คือเมื่อปฏิบัติข้อแรกคือศีลสมบูรณ์เรียกว่าศีลถึงใจ ชีวิตก็จะเป็นสุข สบาย มีความโปร่งใส โล่งใจ ความโปร่งโล่งเบาสบายนั้นจะเป็นฐานทำให้ฝึกสมาธิได้ง่าย เมื่อจิตนิ่งสงบ จึงย่อมจะได้โน้มไปหาความจริงได้ง่าย จิตที่อย่างเห็นความจริงย่อมตระหนักว่าไม่มีอะไรควรยึดถือ ปัญญาซึ่งเป็นเครื่องช่วยให้หลุดพ้นจากทุกข์ก็จะเกิดขึ้น ไตรสิกขาจึงเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญที่จะช่วยในการดับทุกข์ในชีวิตได้อย่างแท้จริง ถึงแม้นว่าใครจะมีความทุกข์มากขนาดไหน เคยทำบาปทำกรรมไว้มากก็ตาม หากหยุดการทำชั่วได้ ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า ปฏิบัติภาวนาจนเกิดวิปัสสนาปัญญาแล้ว ก็มีโอกาสมีทางไปที่สูงขึ้น จนถึงขั้นบรรลุอริยมรรค อริยผลนิพพานได้ ดังเช่น องคุลีมานเคยฆ่าคนมาแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ตามธรรมดาก็น่าจะต้องตกนรก แต่องคุลิมานก็เจริญวิปัสสนาจนเกิดปัญญารู้แจ้ง หมายถึง ศีล สมาธิ ปัญญาเกิดขึ้นสมบูรณ์บรรลุนิพพาน พ้นไปจากกฎแห่งกรรม พ้นไปจากวัฏจักรสงสารได้ การเจริญวิปัสสนาจึงเปรียบเหมือนระเบิดนิวเคลียร์ที่ล้างบาปทั้งหมดได้ อานิสงส์ของศีลคือความสุข เพราะเมื่อใจเป็นศีล ศีลถึงใจ ชีวิตก็ไม่มีโทษภัย มีความสุขในเบื้องต้น อานิสงส์ของสมาธิคือความสุขมากยิ่งขึ้น อานิสงส์ของปัญญาคือความสุขสูงสุด นัตถิสันติปะรังสุขขัง ความสุขยิ่งกว่าความสงบไม่มี นิพพานังปะระมังสุขขังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า พระนิพพานเป็นความสุขสูงสุด ฝากติดตามบทต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ